สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เอกเมืองย่าจะพามาชมเฟื่องฟ้านะครับ ป่าเฟื่องฟ้า ที่ปลูกไว้ประมาณเก้าร้อยกว่าต้นนะครับ ตอนนี้เฟื่องฟ้าอายุได้ปีกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเฟื่องฟ้าอายุปีกว่านะครับ ประมาณเก้าร้อยกว่าต้นนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ เราไปชมเฟื่องฟ้ากันเลยนะครับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับชาวบ้านก็กำลังจะออกไปไล่ไปสวนกันนะครับ แต่เราจะมาชมเฟื่องฟ้านะครับ <laughs> สูงมากเลยครับ สูงจนละสายไฟ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการตัดออกนะครับ เพื่อไม่ให้เฟื่องฟ้าไปเกาะที่สายไฟนะครับนี่จะเป็นด้านหน้านะครับ เป็นทางด้านหน้า เป็นป่าเฟื่องฟ้าทางเข้าด้านหน้านะครับ นี่จะเป็นโซนทางด้านขวามือนะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจะให้ชมด้านในนะครับเริ่มจากลำต้นเลยนะครับ จะใหญ่กว่ากระป๋องกาแฟประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆไปที่กิ่งนะครับ กิ่งก็จะเท่ากับกระป๋องกาแฟนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นโซนด้านขวานะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนด้านซ้ายกันนะครับ อยู่ในหมู่บ้านนะครับ บ้านหนองตะไก้ โซนนี้เป็นโซนด้านกลางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนด้านซ้ายกันนะครับ ต้นใหญ่พอลงกระถางได้เลยนะครับ กำลังสวย ขนุนก็ใหญ่นะครับ สนใจทักจองขนุนลูกนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นโซนด้านซ้ายนะครับ โซนด้านซ้ายก็ ประมาณนี้นะครับใหญ่โคนต้นจะใหญ่กว่ากระป๋องกาแฟนะครับแล้วก็ลำต้นแล้วกิ่งก้านก็ใหญ่ เสียบยอดเสียบยอดสีสันได้สวยงามเลยนะครับลงกระถาง จะมีต้นเล็กต้นใหญ่คะเคล้ากันไปนะครับ กระถางเล็กกระถางใหญ่ได้เลยนะครับ ได้ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นกระถางใหญ่กระถางเล็ก พิกัดอยู่ที่ หมู่บ้านหนองตะไก้นะครับจังหวัดนครราชสีมา อำเภอหนองบุญนาคนะครับหนองบุญมาก กับป่าเฟื่องฟ้าใจกลางหมู่บ้านนะครับหมู่สิบเอ็ด ประมาณเก้าร้อยกว่าต้นนะครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์เลยนะครับ เป็นไม้ ต้นขนาดเล็กกระถางเล็กก็มีนะครับกระถางใหญ่ก็มี ชมเฟื่องฟ้าไปด้วยชมกล้วยไปด้วยนะครับ กล้วยต้นนี้โดนลมและหักโค่นลงนะครับ หวีกล้วย กำลังจะเข้าสู่วัยแก่นะครับ สนใจจองกล้วยเคลียนี้ก็ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรเลยนะครับ นี่จะเป็นโซนด้านซ้ายนะครับ ลำต้นมีเล็กมีใหญ่คะเคล้ากันไปนะครับ ต้นใหญ่ๆเยอะเลยนะครับ โคนต้นใหญ่กว่ากระป๋องกาแฟ สองถึงสาม เท่าเลยนะครับ โอเคครับเราไปดูเรื่อยๆเดินดูเรื่อยๆเลยนะครับ ผ่อนคลาย หลังจากงานเราก็มาชมป่าเฟื่องฟ้านะครับ สนใจทักเลยนะครับเบอร์โทรติดต่อด้านล่าง เก้าร้อยกว่าต้นนะครับ ศิลป์ลีลาของกิ่งก้านเฟื่องฟ้า ก็ตามสไตล์เลยนะครับ ตรงนี้เป็นโซนด้านหลังนะครับ จะให้ชมโซนด้านหลัง จะประดับด้วยต้นขนุนนะครับ เป็นแถวเลยนะครับ โซนด้านกลางจะเป็นไม้ขนาดเล็กนะครับ กระถางเล็กลงกระถางเล็กได้เลยนะครับ ต้นยืดสูงตัดแต่งพุ่มด้านบนส่วนปลายได้เลยนะครับ ด้านนี้จะเป็นโซนด้านกลางนะครับ ด้านกลางจะเป็นไม้เล็ก กระถางเล็ก โซนด้านซ้ายขวาจะเป็นไม้ใหญ่นะครับ โซนนู้นผมเข้าไม่ถึงนะครับ โอเคนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรเลยนะครับ สอบถามราคาได้เลยนะครับ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนนะครับ ลงกระถาง ทาบกิ่งติดดอกติดตาได้สบายเลยนะครับ จะติดสีอะไรก็ได้นะครับสีขาวสีเหลืองสีแดงสีชมพูสีบานเย็นนะครับ โอเคครับชมสวนแล้วคราวนี้ผมก็จะ ตัดแต่งกิ่งเฟื่องฟ้าเลยนะครับที่สูงละสายไฟ เครื่องมือที่ผมใช้นะครับ